ส่องค่าตัวโป๊ปธนวรรธน์หลังรับ 3 บทบาทในพรหมลิขิต ต้องบอกเลยว่า on air ไปได้ 2 EP แล้วสำหรับพรหมลิขิตละครฟอร์มยักษ์ภาคต่อจากบุพเพสันนิวาสที่สร้างชื่อให้กับพระนางโป๊ปธนวรรธน์เบลล่ารานี ซึ่งดัดแปลงมาจากบทประพันธ์ของรอมแพง โดยเรื่องพรหมลิขิตโป๊ปเบลล่าต้องทำงานหนักกันคูณ 3 เพราะต้องเล่นเป็นรุ่นพ่อแม่และรุ่นลูก และวันนี้เราก็ไม่พลาดที่จะพาทุกคนไปเปิดค่าตัวหนุ่มโป๊ปต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา โดยละครอยู่ที่ตอนละ 80,000 บาท โดยละครเรื่องพรหมลิขิต มีคิวออกอากาศทั้งหมด 26 ตอน และโป๊ปรับบทถึง 3 บทบาทในละคร ส่วนค่าตัวงานโฆษณา เริ่มต้นที่ 7 ล้านบาทต่อชิ้น และในการออกอีเวนต์อยู่ที่ประมาณ 250,000 บาทต่อครั้ง เห็นแล้วถึงกับอึ้ง ค่าตัวไม่ธรรมดา สมกับเป็นพระเอกแถวหน้าของวงการ